คงไม่มีทางที่ข้าจะหนีไปได้อีกแล้ว สิ่งกำบังเหลือแค่ชั้นเดียวแล้ว ถ้าเกิดมันเสียหายเราคงไม่รอดแน่ นี่เราทำอะไรอยู่ แทนที่จะหาทางเอาตัวรอด แต่แค่มาเจอปลากินเนื้อพวกนี้ก็กลับยอมแพ้เหรอ ไม่ได้ ตราบที่เรายังมีชีวิตอยู่เราจะยอมแพ้ไม่ได้ จะยอมให้พวกมันมาทำลายความฝันของเราไม่ได้เป็นอันขาด
มีเรื่องอะไรกันเพคะมหาราณี
ข้าพูดเรื่องจริง ข้าได้ยินมาว่านิลสีมีเรื่องปิดบังข้าอยู่นางแอบซ่อนมนุษย์ผู้ชายเอาไว้ที่เกาะประพันธี
นินสีกล้าทำแบบนั้นได้ยังไง ทำเรื่องแบบนี้โดยไม่บอกมหาราณี
ไม่ใช่แค่นิลสีเท่านั้น ยังมีเบลล่าโตตินีซาการิกาแล้วก็ยังมีคนอื่นอีกด้วย
ตูท่าทางพวกนั้นคงกำลังวางแผนต่อต้านราณีแน่นอน
ต้องเป็น ไง ต้องเป็นแผนแน่ๆ นางควรจะถูกลงโทษอย่างสาสมเพราะเรื่องนี้
นางโดนแน่ พวกนั้นทั้งหมดจะต้องถูกลงโทษ หากแม้มีผู้ใดคิดหักหลังข้าแล้ว ถึงแม้เป็นนางเงือกก็ไม่มีทางรอดไปได้เด็ดขาดเลย
คือมหาราณีพี่คะ เราไปจับให้ได้คาหนังคาเขาดีกว่า
ข้าจับพวกนั้นได้แน่ ข้าจะไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้น แต่ว่าก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้นข้าจะต้องทำอะไรบางอย่าง
ในย่ามของข้าเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันถึงได้ขยับล่ะ แสงมันมาจากไหนกัน หรือว่า หรือเป็นแสงที่ออกมาจากดอกบัวทองคำ
ดอกบัวทองคำนั่นมีความพิเศษ เมื่อดอกบัวตูมทองคำดอกนั้นเบ่งบาน มันจะส่งกลิ่นวิเศษหอมฟุ้งออกมา เมื่อมีคนได้กลิ่นนั้น เขาก็จะหลับทันที แล้วก็จะหลับไปตลอดเดือน สามสิบวัน คนคนนั้นจะนอนหลับไม่ไปไหน
ตอนนี้คงถึงเวลาที่ดอกบัวทองคำจะบานแล้ว ตอนนี้คงมีแค่ดอกบัวทองคำที่จะสามารถช่วยเราให้ปลอดภัยจากปลาพวกนี้ เขายังไม่ได้สติขึ้นมาเลย กว่ามุกตาจะมาถึงก็คงจะอีกนาน
หวังว่ามุกตาคงจะไม่เป็นไร ถ้าเกิดโดนจับได้ล่ะ
ไม่หรอก คงไม่มีอะไร นางคงไม่โดนจับง่ายๆขนาดนั้น ข้าว่านะ มุกตาคงไม่ได้ทันเอายามามากกว่านะสิ
โตตินีพูดถูก มุกตาจะเข้าไปเอายาได้ก็ต่อเมื่อสบโอกาสเท่านั้น ถ้าหากตอนนั้นราณีอุรมีมาลาอยู่ในห้องจะให้นางเดินเข้าไปที่หีบในห้องของราณี และหยิบเอายามาได้ยังไง ดังนั้นพวกเราต้องใจเย็นเข้าไว้
เป็นเพราะท่านราณีแท้ๆเราถึงได้รอดมาจากพวกปลาโดยง่ายดาย ถ้าไม่อย่างนั้นเราคงต้องตายแน่ๆแสงของดอกบัวทองคำนี่ เริ่มจะหายไปแล้ว แปลว่ากลิ่นของมันคงจะเบาบางลง ข้ายังต้องไปอีกไกล ทางข้างหน้าคงต้องเจออุปสรรคอีกมากมาย มหาราณี เราจะไปไหนกัน
นั่นไง
นั่นเหรอ แต่ว่ามันก็แค่กำแพง แล้วเราจะไปได้ยังไงกัน จะไปได้เหรอมหาราณี แล้วเราจะไปทำอะไรอ่ะ
ก่อนจะเข้าไปยังเมืองของพ่อแม่ข้า ข้ามีหลายเรื่องที่ต้องทำมายา ที่นี่มีทุกสิ่ง กลอนที่ปิดห้องลับแห่งนี้ไว้ เมื่อได้กุญแจ จงเปิดออกโดยพลัน ตามเข้ามา
น้ำตรงนี้เป็นสีน้ำเงินแล้ว ก็แปลว่า ตรงนี้ไม่ใช่เขตของพวกปลากินเนื้อ เราเข้ามาอีกที่หนึ่งแล้ว <laughs> หวังว่าทีนี้ คงจะไม่มีอุปสรรคอะไรอีกนะ แล้วยิ่งตอนนี้เราไม่มีเครื่องปกป้องอีกแล้วด้วย ถ้าเกิดตอนนี้มีอะไรเข้ามา เข้ามาโจมตีเราพอดีอีกล่ะ เราจะรอดออกไปได้ยังไงอะ คงไม่มีทางรอดแน่ <laughs> ไม่ เราจะมัวคิดมากไม่ได้ ถึงอะไรมันจะเกิดก็ให้มันเกิดเถอะ อะไรกัน เราไม่ทันสังเกตแผลนี่เลยนะ เราคงโดนกัดเข้าแน่ๆ คงโดนปลากินเนื้อพวกนั้นกัดตอนนั้น แบบนี้เราคงต้องรีบรักษาแผลก่อน
หากใช้มันอย่างถูกวิธีจะมีประโยชน์มาก หากตอนไหนที่เจ้าบาดเจ็บเนี่ย ให้เจ้าเอาผ้าผืนนั้นไปพันรอบแผลเอาไว้ และแผลก็จะดีขึ้นเอง ไม่ว่าจะเป็นแผลลึกแค่ไหน มันก็จะหายดีได้เป็นปกติ
นั่นเสียงอะไรอ่ะ ผู้ใดกัน
ที่นั่นจะมีปลาจอมหิวโหยอยู่ ฟันของมันแหลมคมมาก ทันทีที่มันได้กลิ่นเลือดของมนุษย์ มันก็จะเข้ามาโจมตีเจ้าทันที
ก็แปลว่า เขตตรงนี้ของมหาสมุทร เป็นเขตของปลาจอมหิวที่มีฟันแหลมคมเหรอ ปลาพวกนั้นบอกมาว่าไม่มีทางหนีปลาพวกนี้พ้น ทีนี้ ข้าจะหนีไปยังไงแล้ว ทำไง เราจะทำยังไงดี เราไม่รอดแน่แบบนี้เราจะหาทางหนีจากพวกมันไปได้ยังไงแล้ว มัน มันมาแล้ว ตรงมาทางนี้แล้ว เพราะว่ามีกลิ่นเลือด ปลามันก็เลยตามมา ถ้าเป็นแบบนั้น เราก็คง ต้องเสี่ยงกันหน่อยแล้วล่ะ
มายา เข้ามานี่สิ เอาผ้าสารีของเจ้ามาให้ข้าชิ้นหนึ่ง นี่มายา นี่แหละคือผิวของนางเงือกล่ะ ราณีของเจ้าเชื่อว่าในอนาคตอาจจำเป็นต้องใช้ นางจึงเก็บมันเอาไว้ในหีบนี้เป็นอย่างดี รับไป มันจะช่วยให้เจ้าสามารถแปลงกายจากมนุษย์ไปเป็นนางเงือกได้ รับไป
ข้าพร้อมจะให้ของขวัญเจ้ามากมายมายา ต่อไป ข้าก็จะให้อีก <laughs> ไปสิ มีงานอีกมากมายที่ต้องทำให้เสร็จ ไป
มานี่มายา มานี่สิ
ไปไหนแล้ว ของชิ้นนั้นมันหายไปไหนแล้ว ข้าเก็บไว้ในย่ามนี่นะ อ้า ย่ามของข้า ในย่ามของข้ามีไม้กายสิทธิ์อยู่ในนั้นด้วย ถ้าไม่มีไม้กายสิทธิ์แล้วแล้ว ข้าจะสู้กับเจ้าปลานั้นได้ยังไงแล้ว ย่ามมันก็ปลิวไปไกลเหลือเกินน่ะ
หนีเร็วหนีเร็ว รีบหนีไปเร็วเข้าปลาเขี้ยวดาบจอมหิวโหยตัวนั้นสามารถกินเจ้าได้จนหมดภายในไม่กี่นาที เป็นเพราะปลาจอมหิวตัวนั้นมหาสมุทรบริเวณนี้ก็เลยไม่มีทั้งพวกสัตว์และก็พืชอยู่เลย
แต่เจ้า แล้วเจ้าล่ะ รอดมาได้ยังไงเหรอ
เพราะว่าร่างกายข้ามีหนามอยู่รอบตัวพวกมันก็เลยไม่อาจกินข้าเข้าไปได้ข้าก็เลยยังอยู่มาได้ ไปเร็วหนีไป มุกตายังไม่มาเลย
นางมาแน่ พวกเราต้องอย่าร้อนใจ เรายังพอมีเวลาอยู่ ไม่ต้องรีบหรอก
ถ้าเขายิ่งฟื้นเร็วเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีนินสีจะได้มีชีวิตใหม่เมื่อดูดเลือดเขาในคืนจันทร์เต็มดวง
แต่ว่าราณีอุรมีมาลาก็ต้องการเขาในคืนจันทร์เต็มดวงนางจะว่ายังไงล่ะ
ข้ามีเรื่องจะบอก ในคืนจะเต็มดวง หากราณีอุรามีมาลาไม่พบตัวเหยื่อ หรือไม่มีผู้ใดเป็นเหยื่อให้กับนางเลย ชีวิตของนางก็จะจบสิ้นลง นางจะรวมตัวไปกับมหาสมุทร
หากนางรวมเข้ากับทะเลแล้วใครจะเป็นราณีแห่งทะเลล่ะ
ก็ต้องเป็นข้า ใครจะเหมาะสมกับการเป็นราณีไปมากกว่าข้าได้อีกล่ะ ราณีอุรุมีมาลาไม่มีธิดาที่จะมารับช่วงบัลลังก์ต่อเนื่องจากนางสิ้นชีพ คนที่เป็นเพื่อนสนิทกับนางและใกล้ชิดที่สุดก็คือข้า ดังนั้นข้ายอมเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำของเหล่านางเงือกทั้งหมด ทั้งหมดย่อมรู้ดี แล้วก็ย่อมรับได้ จึงไม่จำเป็นต้องตอบคำถามนี้ให้เปลืองเวลาว่าผู้ใดจะเป็นราณีองค์ต่อไป
ถึงยังไงก็ตามข้าว่าคิดเรื่องอนาคตไปมันก็เท่านั้นเอง ข้าว่าเราไม่ควรคบคิดเพื่อต่อต้านราณีถ้าโดนจับได้เราไม่รอดแน่
ข้าเองก็คิดอย่างนั้น เจ้าพูดถูก <laughs> ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวทั้งนั้น พวกเจ้าควรมาร่วมกับข้าดีกว่านะ ยอมรับข้าซะเถอะ ราณีองค์ต่อไปยืนอยู่ตรงหน้าพวกเจ้าแล้ว
ไปไหนแล้ว ไม้กายสิทธิ์ที่ท่านตาปีศาจชราให้มาอยู่ไหนอะรีบหาให้เจอเร็วเข้าสิ